สวัสดีครับ ผมไปนะครับเป็น Product Specialist ประจำโชว์รูม ฟอร์ด RMA นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วจะมานำเสนอพี่ๆเซลล์นะครับ ส่งมอบรถ ฟอร์ด XLT ที่จอดอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มกันที่กุญแจรถนะครับ กุญแจรถของ ฟอร์ด XLT จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พร้อมเป็นกุญแจ แบบนี้ นะครับ จะสังเกตว่ามีอยู่ 2 ปุ่มก็คือปุ่มปลดล็อกรถและปุ่มล็อกรถนะครับ ก็สามารถสั่งงานได้ง่าย ๆเลยครับ เวลากดปุ่ม 1 ครั้งปลดล็อกนะครับ XLT จะสามารถ เลือก option ได้ว่าอยากจะเปิด กดปุ่มปลดล็อกครั้งเดียวและเปิดทั้ง 4 บาน หรือปลดปุ่มปลดล็อก 1 ครั้ง เปิดเฉพาะคนขับ นะครับ และถ้าจะเปิดทั้ง 4 บานเรากด 2 ครั้งเพื่อปลดล็อก นะครับ เวลาเราล็อกรถกด 1 ครั้ง เพื่อล็อกรถ และสามารถเช็คได้นะครับ ในการที่เวลาลูกค้าเดินออกจากตัวรถไปแล้วจำสถานะไม่ได้ว่ารถล็อกแล้วหรือยัง เรากดล็อก 1 ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง จะมีเสียงแตรดังนะครับ 1 ครั้งแสดงว่าสถานะรถล็อกปกติแล้วนะครับ แต่ถ้า มีประตูบานใดบานหนึ่งปิดไม่เรียบร้อยนะครับ เรากดล็อก เช็ค 2 ครั้ง นะครับ จะมีเสียงแตรสัญญาณดังมาให้ 2 ครั้ง เพื่อแสดงสถานะให้ลูกค้าว่าตอนนี้รถ ยังไม่สามารถล็อกได้ปกติ ครับ การตั้งค่าหน้าจอของ XLT นะครับเวลารถมาจากโรงงานนะครับ จะตั้ง ภาษาอังกฤษไว้เป็น default ไว้นะครับ ถ้าสมมติว่าก่อนเราจะส่งมอบลูกค้าเนี่ยและลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เรากดปุ่มลูกศรซ้ายนะครับ เพื่อเข้าเมนูเลื่อนลงมานะครับที่ setting และกดปุ่มโอเค กดปุ่มโอเคเสร็จปุ๊บ เลื่อนลงมาที่ display แล้วก็เลื่อนลงมาที่ language นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกเป็นภาษาไทยและกดโอเคได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับคือหน่วยวัดระยะทาง หน่วยวัดระยะทางเราต้องเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตร นะครับ หลังจากนั้น เราเข้าไปที่การตั้งค่ารถยนต์ เข้าไปที่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ติ๊กถูกทั้ง 2 ช่องให้เรียบร้อยก็คือช่วยปัดน้ำฝนหลังฉีดน้ำและปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเรามาดูจาก ข้อมูลหน้าจอหลักได้เลยครับ นะครับ พอเราจะส่งมอบลูกค้านะ เราดูเนี่ยครับการระยะเวลาในการเดินทางต่างๆเนี่ยมันยังมีระยะเวลาที่เราใช้รถหลงเหลืออยู่นะครับ เรากดโอเคค้างไว้ เพื่อรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด นะครับ การตั้งค่าทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตนะครับ มาถึง multifunction ของบนพวงมาลัยของรถ XLT นะครับ จะสังเกตว่าจะมีระบบ Cruise Control ให้อยู่นะครับ วิธีการใช้อธิบายลูกค้า คือเรากดปุ่มบนซ้ายนะครับ กด 1 ครั้ง คำว่าเซตจะขึ้นที่หน้าจอ นะครับ แสดงว่าระบบได้ standby ในการเปิดการใช้งานแล้ว หลังจากนั้นให้ลูกค้าเร่งความเร็วตามที่ลูกค้าต้องการ เช่น ลูกค้าอยากจะตั้งความเร็วไว้ที่ 100 เร่งไปถึง 100 ปุ๊บ ให้ลูกค้ามากดเซต1ครั้ง และดึงขาออกนะครับ ตัวรถจะควบคุมความเร็วไว้ที่ 100 ตามที่ลูกค้าตั้ง ถ้าลูกค้าต้องการอยากจะยกเลิก กดปุ่ม cancel ตรงนี้ นะครับ หรือแตะเบรกก็ได้ระบบจะยกเลิกอัตโนมัติ นะครับ ฝั่งซ้าย การฝั่งซ้ายอันนี้เป็นการควบคุมการปัดน้ำฝนนะครับ ของรถ XLT จะมีระบบฟังก์ชัน ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ โดยการดันขึ้น 1 ล็อก อันนี้เป็นปัดแบบออโต้นะครับ ระบบจะควบคุมปริมาณตามปริมาณน้ำฝน อันนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้ว่าให้ช้าต่อน้ำฝน หรือว่าไวต่อน้ำฝนนะครับ ดันขึ้นมา 1 ล็อก เป็นปัดแบบแมนนวลต่อเนื่อง และขึ้นมาอีก 1 ล็อก เป็นปัดแบบไวสุด นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ควบคุมไฟหน้านะครับ การควบคุมไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าจะเห็นว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์วงกลม อันนี้คือสัญลักษณ์ปิดไฟหน้า เปิดไฟหรี่ ไฟใหญ่ ออโต้นะครับ เซลล์ตั้งค่าให้ลูกค้าบิดไปขวาสุดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งอัตโนมัติ ก็คือ จะเปิดปิดไฟหน้าตามสภาพแสงภายนอกรถนะครับ อัตโนมัติโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมานั่งเปิดปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้เป็นปัดเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้า นะครับ แล้วก็อันนี้การดิมไฟ ของหน้าปัด การหรี่แสงเพิ่มแสง นะครับ ควบคุมกระจกมองข้าง นะครับ แล้วก็ พับกระจกทั้งสองข้าง ครับ ลักษณะหน้าจอของรถ XLT นะครับ หน้าตาเมนูหลักจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้าอยากจะเปิดวิทยุกดเครื่องเสียง นะครับ และ สามารถกด เปลี่ยนคลื่นได้จากซ้ายและขวานะครับ เวลาอยากจะเมมกดค้างเพื่อเมม ตัวช่องจะเมมให้อัตโนมัตินะครับ เวลาเราจะส่งมอบลูกค้าอย่าลืม เชื่อมต่อบลูทูธให้ลูกค้าไปด้วยโดยการกดที่โทรศัพท์นะครับ เพิ่มโทรศัพท์
โปรดหา
แล้วก็
Ford Ranger ด้วยอุปกรณ์ของคุณและให้เลือกฟอร์ดเรนเจอร์เมื่อพบ
จะมีเสียงพูดแบบนี้แล้วก็ เราดูจากโทรศัพท์ลูกค้าจะขึ้นคำว่า Ford Ranger นะครับ เราก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อย พร้อมเปิดระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ หน้าจอ XLT จะไม่มีNavigator นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยของหน้าจอของเราเนี่ยจะมีการรองรับApple CarPlay แล้วก็ Android Auto โดยการที่ให้ลูกค้าเอาสายชาร์จของโทรศัพท์ลูกค้านะครับ มาเสียบ เข้า กับช่อง USB นะครับ แล้วก็ เสียบเข้ากับโทรศัพท์Apple CarPlay จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ โดยเรากดการดำเนินการต่อ ยอมรับ ฟังก์ชันของ Apple CarPlay จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ พร้อมมีสถานะ แอปพลิเคชันนะครับใน Google Map ในการนำทางโดยที่ลูกค้าไม่ต้องถือโทรศัพท์ นำทางตลอดเวลานะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วย ในการที่ลูกค้าใช้ Google Map นำทาง ลูกค้ายังสามารถ stream เพลงฟังไปด้วย โดยการเปิด Spotify และ JOOX ฟังเพลงได้ด้วย นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของหน้าจอของ XLT นะครับ การควบคุมแอร์ของรถ XLT นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์เปิดปิดแอร์ตรงนี้นะครับ เรากดปุ่มเพื่อเปิดแอร์ เวลาเปิดแอร์บอกลูกค้านิดนึงว่าให้สังเกตนะครับ รูปรถอย่างนี้พอเวลา ป้องกันควันเข้ามาในรถนะครับ แล้วก็ AC ไฟได้ติดอยู่หรือไม่นะครับ มี ไล่ฝ้าด้านหน้า ลูกค้าสามารถบังคับช่องลมแอร์ได้ว่าให้ออกด้านบนอย่างเดียว หรือออกที่เท้าด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าด้านหลังให้ด้วย อันนี้เป็นการควบคุมระดับ ความแรงและความเบาของพัดลมแอร์นะครับ อันนี้เป็นระดับน้ำยาแอร์เย็นน้อย เย็นมาก นะครับ ของ XLT จะแอร์จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วถ้า XLT เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ แจ้งลูกค้าด้วยนะครับ เวลาเรา ลูกค้าขับรถ XLT เกียร์ธรรมดาเนี่ย ของ Ford นะครับ เวลาลูกค้าจะถอยหลังให้เกี่ยวขึ้น และค่อยดันไปซ้ายนะครับ รถจะแสดงสถานะ ขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เป็นรูปเซ็นเซอร์ถอย นะ ก็คือเกี่ยวขึ้นและดันซ้ายสุดนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เกี่ยวขึ้น จะกลายเป็นเข้าเกียร์1นะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้อย่าลืมแจ้งลูกค้าด้วยครับ การเติมน้ำมันของ XLT นะครับ จะสังเกตว่า มี central lock ปุ่มควบคุม central lock อยู่ที่ ปุ่มประตูคนขับและคนนั่งนะครับ เวลาเราจะเติมน้ำมัน เรากดปลดล็อก ให้เขานะครับ และเดี๋ยวทางเด็กปั๊มจะเติมสามารถเปิดฝาถังด้านซ้ายเติมได้ด้วยตนเองนะครับ และรถ XLT นะครับยังสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกเกรดทุกระดับเลยนะครับ ก็คือเติมได้ตั้งแต่ B7 B10 และ B20 นะครับ ลมยางเติม 35 ทุกล้อ นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำรถ ก่อนส่งมอบนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆเซลล์จะได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงเดี๋ยวผมจะ อธิบายการส่งมอบในรุ่นต่างๆของรถฟอร์ดต่อไปนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณมากครับ